สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนั้นมารู้จักร้านที่เรียกว่าเป็นร้านทำเบาะเจ๋งๆ สวยๆ ในสไตล์ของสปอร์ตสไตล์ racing สไตล์ touring ที่สำคัญก็คือว่ามีแบบให้เลือกมากมาย และสามารถที่จะใส่ในเรื่องของตัวโลโก้นะครับหรือว่าฟอนต์ที่ตัวเองต้องการลงบนเบาะของคุณได้ด้วยนะครับซึ่งในขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของร้านที่ชื่อว่าร้าน RACELINE นะครับอยู่เยื้องๆกับ Safari World มาง่ายๆเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูกันแล้วกันนะครับในเรื่องของการทำเบาะสวยๆนะครับที่มีความแตกต่างจากร้านเบาะที่ผมเคยพาเพื่อนๆไป ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของเสน่ห์เพื่อทำให้รถของคุณนั้นมีความสวยที่แตกต่างอย่างแน่นอน แต่จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับร้าน RACELINE นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นร้านที่เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงยัน 2 ทุ่มนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลย RACELINE Shop Seat Cover นี่มีหมดเลย Facebook Line แล้วก็ Instagram ปะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าปะ หลังจากที่ได้เข้ามาครับบรรยากาศจริงๆแล้วต้องบอกว่าร้านไม่ได้เป็นร้านที่ใหญ่โตมากมายนักแต่ว่าในเรื่องของฝีมือการันตีได้เลยว่าสวยงามอย่างแน่นอนอย่างตอนนี้ครับเป็นผลงานของรถผมนะครับตัวของ Kawasaki Ninja ZX 14R ที่ได้มีการนำรถมาจอดแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวลายเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของตัวเนื้อผ้าที่ใช้นะครับณขณะนี้ครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าณขณะนี้เนี่ยจะมีเรื่องของตัว detail งานที่ไม่เหมือนกับเบาะทั่วๆไปอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจริงๆแล้วเบาะสไตล์นี้เนี่ยจะเป็นเบาะที่มีขายครับแต่ว่าจะขายต่างประเทศเช่นอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งอิตาลีเนี่ยเบาะสไตล์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเจ๋งมากๆแต่ที่ไทยเนี่ยน้อยนะครับที่จะรับทำงานลักษณะนี้ครับแต่ว่าที่ RACELINE เนี่ยเขาก็รับทำด้วยฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่างานที่คุณต้องการเนี่ยจะเป็นด้ายแบบนี้หนังแบบนี้ใช้ Alcantara ใช้ตัวผ้ากำมะหยี่ใช้หนังตัวของหนังแท้แบบนี้หนังรูแบบนี้หรือว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของตัวฟอนต์ต่างๆก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ทำตามที่คุณต้องการได้เลยครับ สำหรับตัวหนังที่วันนี้ผมเลือกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนัง Nappa ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีครับ ซึ่งมันใช้กับรถที่เป็นสไตล์รถยุโรปเกือบทั้งนั้นเลย บอกได้เลยว่ามีในเรื่องของประสิทธิภาพดีมาก ข้อที่ 1 เลยครับ หนังประเภทนี้คือกันน้ำได้ดี ข้อที่ 2 ก็คือว่าตัวของผ้าหนังแท้ตัวนี้เนี่ยจะทนทานต่อแดดฝน อายุการใช้งานก็เลยยาวนานกว่านะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันจะให้ในเรื่องของความพรีเมียมสวยงามครับสำหรับหนังที่เป็นประเภทของ Nappa แบบนี้นะครับ โดยราคาทำเบาะครับ อย่างใบนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ราคาเริ่มต้นที่ 4,500 บาท ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากจะใส่ detail อะไรเข้าไป เช่นอาจจะใส่ในเรื่องของตัวผ้าเจลเข้าไปก็เพิ่มราคาขึ้นไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าตัวเบาะทั้งหมดจากร้าน RACELINE จะมีการรับประกันนะครับให้ถึง 1 เดือนครับ หลังจากที่ทำเบาะเสร็จด้วยครับ นอกเหนือจากตัวของ Kawasaki Ninja ZX4R ของผมแล้วครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ก็สวยครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยใช้เป็นหนังผ้านะครับ เป็นแบบ Alcantara เลยทั้งใบเลย แล้วก็จะมีการทำขอบนะครับ คุ้นขอบเป็นหนังแท้แบบนี้ พร้อมกับการสกรีนตัวโลโก้ RACELINE แบบนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเหมือนกับเบาะของรถสัญชาติอิตาลีหลายๆแบรนด์เลยก็ว่าได้พูดง่ายๆคือมันเทียบเท่ากับของนอกเลยครับ นี่ใบนี้ก็สวยครับ ใบนี้ก็คือของ Gixxer ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวผ้ากำมะหยี่แบบดีเลยนะฮะนี่ฮะนุ่มนวลเลย ก็ทำให้มีความพรีเมียมมากขึ้น พร้อมกับการที่สามารถที่จะนี่ครับ สกรีนนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการปักเลยก็ว่าได้ครับ เป็นการปักแบบทีมซูซูกิเลย สวยเนาะ อันนี้ก็คือของ GSX-R 1000R นั่นเองครับหรือว่า Gixxer นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับตระกูลของ Z นะครับนี่ครับ Kawasaki Z ครับก็สามารถที่จะออกแบบออกมาได้ อยากจะได้ผ้าในรูปแบบไหน ต้องการแบบกำมะหยี่แบบนี้ Alcantara หรือว่าข้างๆเป็นผ้าหนังลายคาร์บอน Kevlar หรือว่าต้องการที่จะสกรีนโลโก้แบบไหน อันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าร้านทั่วๆไปสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าที่ร้าน RACELINE เขาทำได้แน่นอนครับ นอกเหนือจากรถบ้านๆหรือว่ารถที่เป็นรถสปอร์ต รถ touring รถ adventure นะครับ สไตล์ของรถแข่งที่ต้องการความพร้อมของการขับขี่ในรูปแบบของการแข่งขัน เช่นต้องการความเตี้ย ความยาว ต้องการความบาง ความกว้าง รวมถึงลวดลายครับ ที่ RACELINE เขาก็รับทำนะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้เบาะที่ตรงกับสรีระของการใช้งานคุณอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับร้าน RACELINE ร้านที่ทำเบาะโดยเฉพาะนะครับมีเบาะให้เราเลือกมากมายหลายแบบ เบาะหนังแท้เบาะหนังเทียมเบาะผ้า Alcantara นะครับหรือว่าจะเป็นเบาะที่สวยๆแบบนี้ลวดลายต่างๆนานานะครับที่สำคัญก็คือว่าราคาเริ่มต้นไม่แพงด้วยนะครับเหมาะอย่างยิ่งครับที่ทำให้รถของเรานั้นโดดเด่นนะครับและที่สำคัญคือการรับประกัน warranty ว่ารับประกันแน่นอนขี่ไปไม่ซิดไม่พัง 1 เดือนเต็มๆเลย ใครสนใจก็สามารถที่จะมาได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจเลยว่าอยากจะให้เพื่อนๆนั้นได้เห็นอีกหนึ่งร้านดีๆนะครับ ร้าน RACELINE เข้าไปหาใน Facebook ได้เลยนะครับ ตัว RACELINE Custom Seat นะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง Instagram แล้วก็ทาง LINE ด้วย ใครสนใจติดต่อกันเองเลยนะ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปขี่เล่นก่อนเบาะสวยละ อยู่ที่คนแล้วว่าจะพร้อมหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ